ครับ
วันนี้มาสัมภาษณ์พี่เออัษฎาวุฒิสาคลิกกับคุณป้าอีทมาลินีสาคลิกครับผม
ครับสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับเรือนบรรเลงครับ เพราะว่าอยากเขียนเรื่องนี้มานานแล้ว แล้วลงใน The Cloud ครับ
อ๋อ
เป็นความดีใจมากที่วันนี้ได้เจอครับผม หลักๆก็คือคิดว่าหนึ่งเรือนบรรเลงชื่อเนี่ย พูดอะไรหลายอย่าง พูดถึงความเป็นดนตรี แล้วก็ดนตรีเนี่ยมาจากตระกูลของพี่เลยเนาะ และอย่างหนึ่งก็คือความเป็นอรรถรสของการ ใช้ชีวิตกับดนตรีรสชาติ ซึ่งพอดีร้านอาหารก็ครัวบรรเลงก็มาจากโชติรสมาจากร้านสอน
อา
มันมีความเรารู้สึกว่าสถานนี้มันเป็นสถานที่ที่เก็บความรื่นรมของชีวิตทั้งหูทั้งลิ้นทั้งอะไร แล้วก็ตาในการที่อยู่กับบ้านในสมัยเก่ารัชกาลที่ 7 มันรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวกัน ก็เลยอยากจะพาผู้อ่าน The Cloud ให้มารู้จักเรื่องเพราะว่าสถานที่ที่หนึ่งในกรุงเทพเป็นสถานที่ที่เล็กที่รวบรวมอรรถรสของชีวิตในหลาย ๆ ด้านอยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นที่ที่คนอื่นสามารถเข้ามาเสพได้ เพราะเข้ามาเรียนดนตรีได้ เข้ามาชิมอาหารได้ และเข้ามาชมบ้านได้ด้วย
อ๋อครับจะไปลงที่ไหนนะครับเผยแพร่ที่ไหน
The Cloud ครับ เดือนมกราคมติดตามอ่านได้นะครับ อย่าลืมนะครับ
ครับแล้วในฐานะที่ถ้าเผื่อว่าเราไม่รู้จักที่นี่เลยเนี่ย
ครับ
อ๋อในฐานะที่ผู้เล่าเนี่ยคิดว่าตรงไหนเป็นจุดที่น่าสนใจครับ
สองแง่ อันแรกคือสถาปัตยกรรมครับเป็นบ้านรัชกาลที่ 7 ที่หลงเหลือเพียงไม่กี่หลังในเมืองไทย อันที่สองก็คือการที่เป็นพื้นที่ของชุมชน เป็นพื้นที่ที่ คนเข้าถึงเป็นแหล่งของการเรียนรู้ของดนตรี ซึ่งก็ถือว่ามีน้อยที่ที่ยังเป็นแบบนี้อยู่ แล้วก็อีกอันหนึ่งโอ๊คคิดว่า มีเรื่องของโหมโรง การทำมิวสิควลหรืออะไรก็เกิดจากสถานนี้ด้วยสถานที่นี้ด้วยเหมือนกัน จากมุมเล็กๆของกรุงเทพเนี่ยแหละ แต่ว่ามันสร้างความเปลี่ยนแปลงกับสร้างการรับรู้อะไรที่กว้างกว้างขึ้นเยอะมาก สถาปัตยกรรมบอกยุคสมัย บอกฐานานุศักดิ์ของผู้อยู่ แล้วก็แต่ที่สำคัญก็คือสถาปัตยกรรมแต่มีการดูแลสืบต่อมาของลูกหลาน อันนี้ยิ่งบอกเยอะมากว่าเป็นคนเห็นค่า ซึ่งมันน้อยมากต้องบอกว่าปัจจุบันหนึ่งในคอลัมน์ที่โอ๊คทำก็คือ Heritage House โอ๊คอยากทำให้คนเนี่ยเข้าไปสำรวจบ้านตัวเองว่ามีอะไรที่ควรเก็บไม่ควรเก็บ แล้วโอ๊คพยายามตามเก็บบ้านเหล่านี้ให้อยู่เพื่อจะอย่างน้อยเป็นแรงกระตุ้นว่าบันได สักแถวหนึ่งสักหลังหนึ่งมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ควรเก็บไว้ในบ้านอยู่หรือเปล่า
ครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นไม่จำเป็นที่ต้องเป็นบ้านที่หรูหรา
ครับ ไม่เลยครับ
ยาวนานนะครับ
ใช่ถ้าอ่านดูโอ๊คเคยไปบ้านชาวบ้านมากเลยอยู่ในซอยเจริญกรุง103แล้วเป็นบ้านเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบ้านเขาร6ร7เขารู้ว่ามันสวยแล้วก็ลูกอ่ะอยากทุบแม่ยื้อกับลูกจนแม่ชนะแม่บอกว่าอย่าทุบจนปัจจุบันลูกเนี่ยเป็นคนที่ช่วยแม่หากระเบื้องว่าวหาไม้มาเสริมซึ่งชัยชนะเล็กๆอย่างนี้โอ้มันเป็นชัยชนะมันไม่ใช่ชัยชนะของครอบครัวแต่มันเป็นชัยชนะของสังคมร่วมกันที่มันมีการคิดอะไรแบบนี้
แต่ความเปลี่ยนแปลงมันก็มีอยู่
มีครับ
ทุกวินาทีเราจะ ดูแลหรือรักษาสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงได้ยังไงครับ
ใช่ อันนี้มันเป็น โจทย์ที่แต่ละครอบครัวต้องไปหาจุดลงตัวของตัวเองเนาะ อย่างกรณีของบ้านพี่เนี่ยคือยังเก็บสถาปัตยกรรมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางจุดได้ เพราะว่ายังไงก็ตามมันเป็นที่เรียนรู้ดนตรีไทย เป็นที่ที่คนจะมาเรียนรู้อยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เก็บตัวเรือน แต่ว่าเพิ่มสเปซเปลี่ยนบางส่วนบางส่วนต้องมีมูลนิธิต้องตั้งอยู่ มันโอ้ว่าอันนี้มันไม่มีข้อตายตัว แต่อย่างน้อยอ่ะสำนึกของการที่ว่า อะไรควรเก็บอะไรควรทิ้งอะไรควรเปลี่ยน ไม่ใช่ทุกอย่างรื้อทิ้งหมด ไม่ใช่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด แต่ว่าอย่างน้อยมันมีสำนึกของการเก็บของเดิม เพื่อร่วมรักษาของเดิมเนี่ย แล้วก็ให้อยู่กับของใหม่ได้ ให้อยู่ในสภาพที่เป็นอยู่ได้ในปัจจุบันเป็นสิ่งที่โอ๊คชื่นชมมาก แล้วโอ๊คอยากให้มันสิ่งนี้มันเกิดขึ้น
ครับหรืออะไรบางอย่างถ้าเราคิดว่าคนอื่นสามารถดูแลได้ดีกว่า เราก็สามารถที่จะ
ใช่ครับใช่
มอบแล้วก็แบ่งปันไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ อันนี้พี่เดี๋ยวก่อนพี่ถามจริงจังขนาดนี้เหรอพี่ตกใจ
ได้ครับ <chuckles>
<laughs> พี่ออกมาเอ๊ะเหรอเหยลอยชายอะไรป่ะอย่านะ
อันนี้ประมาณนี้ครับเอ้ระเหย
น่าจะออก
เอ้ย
ลอยชาย <chuckles> น่าจะโดนน่าจะโดนนะครับ
น่าจะโดน เอ้ระเหยลอยชายแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่ตอบแบบสดมากเลยนะ
แล้วนอกจากเรื่องของสถาปัตยกรรมแล้วโอ๊คเล่าเรื่องอะไรอีกครับ
โอ๊กชอบเรื่องของเกร็ดชีวิตเวลาโอ๊กเล่าเรื่องบ้านนะโอ๊กอยากให้พาคนย้อนกลับไปถึง สมัยที่ผู้เล่าอ่ะอยู่ แบบอยู่บ้านนี้ทำยังไงวิ่งเล่นตรงไหน ได้ยินเสียงดนตรีตรงไหนหรือแบบวันนี้โอ๊กอยากฟังป้าอีทเล่ามากเลยแบบโอ๊กอ่านมาบอกว่า ครูบรรเลงเล่นจะเข้แล้วก็ พระมหาเทพเนี่ยท่านเต้นโขนสุครีพแล้วก็เคยเต้นที่เรือนบรรเลง ภรรยาเล่นดนตรี สามีเต้นโขนสุครีพคือ เวลาโอ๊กเล่าเรื่องบ้านนะโอ๊กอยากเล่าให้เห็นว่าคนอยู่ในบ้านนะอยู่กันยังไงใช้ชีวิตในบ้านกันยังไงแล้วก็มีมุมเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้เหมือนโอ๊กเคยเขียนเรื่องบ้านวังหลี
อา
บ้านวังหลีเนี่ยเงียบมากเงียบจนกระทั่งทวดหนูเนี่ยดุเนี่ยอีกวันหนึ่งคนต้องพายเรือข้ามจาก อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยามาถามว่าเมื่อวานดุใครประโยคเล็กๆแค่นี้มันทำให้โอ๊คเห็นหลายๆอย่างเช่นบ้านที่ทวดหนูเป็นใหญ่ ครอบครัวจีนที่ผู้หญิงเป็นใหญ่ในบ้าน ท่านดุเสียงดังแล้วก็ฝั่งธนในสมัยที่บ้านวังหลีอยู่มันเงียบขนาดไหนคือ เวลาเขียนเรื่องอะครับถ้ามันเขียนบนสิ่งที่คนเห็นมันก็จะเป็นการอธิบายรายละเอียดบางอย่างเพิ่มเติมแต่ว่าพอมันเขียนชีวิตเนี่ยมันมีจินตนาการอยู่ว่าสมัยนั้นมันเป็นยังไงฝั่งธนมันเงียบขนาดนี้ทวดหนูดุขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้บ้านมันมีชีวิตขึ้น
แต่คำว่าบ้าน ในปัจจุบันนี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนครับ
ก็ โอ๊กว่าบ้านมันอาจจะเปลี่ยนแปลงในรูปของขนาด พื้นที่เนาะมาแบบเวลาเราเมื่อก่อนมาพูดบ้านบ้านมันคือบ้านเดี่ยวสิ่งที่เรารู้สึกมันคือบ้านเดี่ยวแต่เดี๋ยวนี้บ้านมันอาจจะเป็นความรู้สึกมากกว่าว่าเราเรียกสิ่งไหนว่าบ้านมันก็คือความผูกพัน
อืม
อ๋อ
เติบโตมาเห็นมามันจะเป็นคอนโดมันจะเป็นอะไรก็ตามทาวน์เฮาส์หรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดเราก็ไม่เคยเราก็ได้ยินคนบอกว่ากลับบ้านมันเท่ากับกลับคอนโดหรือกลับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นโดยจิตวิญญาณของมันเนื้อแท้ของมันมันคือที่ที่เราเป็นเราได้100%สบายใจได้100%แก้ผ้าได้หรือว่า
อืม
อะไรอย่างงี้ได้
<chuckles> ทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้องปิดม่านหน่อยหนึ่ง
ทำอะไรทำปิดม่านหน่อยหนึ่งครับพี่มันก็อาจจะประมาณนั้นอืม
นะครับ แต่ว่าลักษณะของการอยู่ของคนปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้อยู่เป็นครอบครัวใหญ่ๆแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แยกออกมาอยู่เนี่ยตรงนี้เราเห็นข้อดีหรือเห็นอะไรที่เราจะต้องดูแลบ้าง
โอ๊คคิดว่ามันเป็น <tsk> พัฒนาการของสังคมเนาะความที่เป็นครอบครัวขยายอยู่ด้วยกันไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่า บริบทอะไรรอบๆตัวมันเปลี่ยนการเดินการจราจรการอะไรที่ทำให้คนต้องแยกออกมาเป็นจุดเล็กๆแต่โอ๊คก็เห็นว่าความเป็น อย่างน้อยคนรอบๆตัวโอ๊คเนี่ยก็มีความผูกพันกับผู้ใหญ่ยังมีความกลับไปหาไปกินข้าวไปเจอ ไปอะไรต่อมีอะไรด้วยอะไรเงี้ย ซึ่ง ตัวไม่อยู่แต่ว่าการกลับไปหาไปเจอหรือว่าอย่างน้อยเนี่ย LINE คุยกัน
อาๆๆ
มันคือการใช้สิ่งใหม่ๆในชีวิตที่ยังดึงจิตวิญญาณกับความรู้สึกอบอุ่นแบบ
ที่จะเชื่อมโยงเข้าไปด้วยกัน
อาครับๆเพราะอย่างหนึ่งที่พี่เอเห็นหรือกระบวนการเรียนรู้ของพี่เอเนี่ยมันคือเรียนจาก
เดิมอะมาอยู่ด้วยกันได้แบบเดิม
เรื่องเล่า
อืม
ใช่ไหมครับคุณปู่คุณย่าเล่าอะไร
ใช่ครับ โอ้ใช่มาก
สำคัญแล้วบางทีท่านก็ไม่ได้เล่าโดยตรงอะ
อืม
เราเห็น
ใช่
เราได้สัมผัสต่างๆเหล่านี้ครับๆๆครับ
ใช่ๆมากเลยพี่ อืม
นี้มาด้านดนตรีศิลปะ นาฏศิลป์อะไรบ้างตอนนี้
ผมเหรอครับ
ทำอะไรยังไงอยู่บ้างครับ
โอ้โฮผมเนี่ยเป็นคนไม่ประสบความสำเร็จทางด้านการเป็นผู้เล่นโดยสิ้นเชิงคือเด็กๆเล่นซอ เล่นอยู่2-3ปีชอบนะแต่ว่าตอนเด็กอ้วนมากแล้วนั่งเป็น แต่เป็นเหน็บ
อ๋อนั่งลำบากเหรอครับ
ใช่อาจารย์อรวรรณสอนพอเพื่อนๆลุกกันหมดทั้งห้องนะเรายังต้องนั่งอยู่นานมากแล้วเรารู้สึกแบบโอ๊ยเราไม่เหมาะกับซอว่ะพี่ชายเรียนระนาดกับอาจารย์ชูเกียรติวงศ์ฆ้อง
ครับ
แล้วก็เรียนฆ้อง
เป็นยังไงบ้าง เป็นไงครับบรรยากาศเรียนกับอาจารย์ชูเกียรติ
เรียนอาจารย์ชูเกียรติก็ สนุกดีครับคือสบายใจนะอาจารย์ชูเกียรติแกใจดีมากแล้วแกก็แม่นมากทุกอย่างเลยนะแก คือตอนเด็กๆเนี่ยทึ่งมากเพราะว่าเวลาแกต่อเนี่ยแกจะนั่งหันหน้าหาเรา
อืมแต่แกตี
แล้วก็แกตีกลับมือกับเรากลับซ้ายกลับขวา
ใช่
อืม
ใช่
เพื่อให้เราตีมือให้ถูกต้องอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทึ่งมาก
ฟัง
ครับ
แล้วก็ใจเย็นใจดีมากอะไรเงี้ย
ใจเย็นใจเย็น
นะครับเจอเด็กสาธิตแต่ละคนเนี่ยโอ้โฮ
โอ้โหอาจารย์แต่อาจารย์เนี่ยความเย็นของอาจารย์เนี่ยปราบเด็กเซียนได้หมดนะบนความเย็นของ
<chuckles>
ความจริงเด็กเซียนๆนี่เขาอยู่กับอาจารย์ทั้งนั้นนะครับ
อาจารย์ ใช่
อย่างไร
แล้วพี่ชายเรียนฆ้องกับระนาดทุ้มที่บ้านเลยมีทุ้มมีซออู้ก็เลยทิ้งซออู้มาเรียนทุ้มแล้วก็ได้เล่น
<chuckles> เออ
งานโรงเรียนตีทุ้มเหล็กด้วยนะภูมิใจมากเฮ้ย
อ๋อเหรอครับ <chuckles>
ฝีมือง่อยๆอย่างเราอ่ะได้ขึ้นเวทีโรงละครแห่งชาติแต่
<laughs> เออ <chuckles> เออ
ก็จบไปก็จบไม่ได้ทำต่อแล้วก็
เออ
ไปเรียนโขนที่วังปลายเนิน
อา
โอ้ครูลาคบสอนเป็นศิลปินแห่งชาติ
โอ้
ตอนนั้นรู้จักท่านแล้วว่าท่านเป็นครูใหญ่
ท่านเป็นครูใหญ่แล้วก็พอไปความอันนี้ไม่รู้ว่าควรเล่าความเส้น
<chuckles>
<laughs> เออ ก็เลย ได้เรียนกับครูลาภพแล้วก็เต้นเสาเต้นอะไรก็จริงจังอยู่นะแต่ว่า ก็เล่นไม่ดีอีกคือหมายถึงว่ามีความ เป็นในที่สุดเลยจบด้วยการเป็นผู้ดูแล้วว่าเป็นผู้ดูก็เลยเราชอบกับการเป็นผู้ดูคือเราจำกลอนได้เราร้องเราจำกลอนเราจำเรื่องได้แล้วก็มันเลยเป็นสิ่งที่อยู่กับเราก็ทุกวันนี้เป็นผู้ดูอย่างเดียวครับพี่
แล้วตอนนี้ด้านหนึ่งก็เป็นผู้เล่าด้วย
ผู้เล่าด้วยพี่
อา
อันเนี้ยสำคัญมากเลยตอนที่เรียนดนตรีหรือตอนที่อยู่สาธิตจุฬานั้น ทราบโดยพื้นฐานของทางครอบครัวของที่บ้านไหมว่า เรามีอะไรยังไงอยู่บ้าง
ทราบเพราะว่าที่บ้านต้องบอกว่าเราโตกับละครทั้งพี่น้องเพราะว่าที่บ้านเรา
อือฮึๆๆ
น้าๆรำหมด เล่นละครหมดแล้วก็
อืม
ทำเรื่องละครดึกดำบรรพ์หมดแล้วก็เพราะว่าหนึ่งน้าๆโตในวังปลายเนินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยสืบเรื่องละครดึกดำบรรพ์มาจากทางวังปลายเนิน แล้วก็น้าสาวคือหม่อมหลวงจุฬางรรสเนี่ยครับเป็นคนที่เก่งเรื่องนี้มากแล้วก็เป็นคนที่ นำวิธีของสมเด็จกรมพระยานฤทธิ์เนี่ยมาทำบทละครกับมากำกับละครดึกดำบรรพ์ในรุ่นหลังหลายๆเรื่องแล้วเด็กๆเนี่ยความที่บ้านเนี่ยอยู่สีลมมีพื้นที่ผู้คนก็จะมาซ้อมละครที่บ้านเรา
จะมาซ้อมจะมาใช้พื้นที่ที่บ้าน
แล้วเราสองคนน่ะเป็นเด็กที่เล่นอยู่แถวนั้นแล้วความประหลาดก็คือเราสองคนเนี่ยไม่ได้อ่านบทและไม่ได้ท่องบทแต่เราอ่ะ
อืม
จำได้
พูดบทได้
เราได้ยินเขาซ้อม
อืมได้ยิน
แล้วเราก็ท่อง
อยู่ตลอดเวลา
จน
บทได้แล้วเราทุกวันนี้เรายังจำบทละครดึกดำบรรพ์
อืม
หลายเรื่องได้โดยที่เราไม่ได้อ่านเลยเราเป็นคนได้ยินครูพักลักจำมาอย่างนี้
ครับ
ส่วนเรื่องเพลงเนี่ยก็จะคล้ายๆกันคืออาศัยว่าได้ยินบ่อย
อืม
ได้ยินจากในละครเนี่ยได้ยินอยู่บ่อยๆ
อา
ก็จะคุ้นหูรู้จักทำนองไปหมดแหละ
ครับ
ชื่ออาจจะจำไม่ได้เนาะเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรอาจจะจำไม่ได้
ใช่ อันนี้ทองย่อนอะไรอย่างเงี้ยจะนึกไม่ออก
<chuckles> เพิ่งมารู้ชื่อ
จำได้เป็นบางเพลง
อัน
ทีหลัง
จำได้เป็นบางเพลง
นี้น้ำลอดใต้ทรายอะไรเงี้ยบอกไม่ได้แต่แบบว่าพอขึ้นแบบโอเคเราจะร้อง
อา แต่ จะต่อได้จะฟังได้ว่าเพลงอะไรก็เลยมีความชอบมีความแบบฝังใจมาตั้งแต่เด็ก
ต่อแบบนี้แล้วนะอะไรอย่างงี้
น้าๆที่เล่นมีใครบ้างครับ
โอ้น้าติ๋วโอ้ทุกคนเลยครับน้าติ๋วหม่อมหลวงจุฬางรรสน้าเตื้องหม่อมหลวงจาริมางรรสน้าย่อมหม่อมหลวงย่อมงอนรสน้าตั้มหม่อมหลวงสุจิรางรรส น้าต่อยหม่อมหลวงจุลกะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างเนาะ
เล่นบ้างไม่เล่นบ้างเพราะแกอยู่สายปกครองแกจะอยู่ต่างจังหวัด
เพราะ ว่าอยู่ต่างจังหวัดเป็น
อ๋อครับๆ
อืม
จบรัฐศาสตร์แล้วไปอยู่ต่างจังหวัดส่วน แม่เนี่ยแม่เป็นผู้ชอบดู แม่เหมือนเรา
อืมอื
<laughs> คือแม่
ม
รำกำแม่บอกว่าแม่รำกำแบคือ
<chuckles> รำกำแบ
รำเอาตัวรอดกับฝรั่งได้เท่านั้นกับคนไทยนี่พัง
<chuckles> เออ
แล้วก็เพราะฉะนั้นแม่ก็จะเป็นรำกำแบแต่แม่เนี่ย
แล้ว
กลอนได้หมด
กลอนได้ร้องได้อืม
ร้องได้หมด พูดออกมาได้หมดเลยแบบ
อืม อืม
อีเหนา ตอนตัดดอกไม้ฉายกฤษ
อ
อืม
แบบขึ้นมาเลยแบบน่าชมทีท่าพนาเวกอะไรเงี้ย
ืม
อืมอืมอืม
ปุ๊บมาทันที
นี่คือจากสิ่งแวดล้อมจริง
จากสิ่งแวดล้อมจากสิ่ง
ใช่ครับใช่
ๆมีครูจากภายนอกหรือนักดนตรีจากที่ไหนเข้าไปช่วยไหมครับ
แวดล้อม
ไม่มีเลย
ก็เราจะคุ้นเคยกับบ้านดุริยประณีต
อ๋อเราจะมีครูบ้านดุริยปราณีต
อา ครับ
ครูสุจิตดุริยปราณีตครูสมเมธาหมู่เย็นจนกระทั่งถึงครูตี
ครูสุจิต ครูสม ครูตี
ที่เพิ่งเสีย
อ๋อ
อ่า
ครูตีก็มาช่วยแล้วงานวันเกิดบ้านเราจะไม่เหมือนใครครับเพราะว่าเอาคาราโอเกะกันบ้านเราเนี่ยเอาระนาดมาครู
ครับๆๆๆ
นะ
เจี๊ยบมาเล่นครูตีมาเล่น
เออครูเจี๊ยบ
มาเล่นซอมาเล่นระนาด สมัยครูสุจิตอยู่ครูสุจิตมาแล้วแบบกลายเป็นแบบ วันนี้จะร้อง บท พระสุพรรณกัลยาตอนเสด็จ มาลาไปหงสา แล้วก็ทุกคนก็จะร้องเพลงนี้ขึ้นมา
<chuckles>
ตอนนี้จะเป็นตอนที่
งานวันเกิด
สมเด็จพระนเรศวรตรัสกับ
อืม อืม
พระเจ้าตะเวงทเวตี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อา
เป็นต้น
เดี๋ยวกันต่อ
หรือเวลาพูดเรื่องปลุกใจให้รักชาติเนี่ยเราจะไม่นึกถึงเพลง
ดีครับคุณ
อาคุณป้าอีทมาแล้วครับๆอา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเชิญครับ
เดี๋ยวเราคุยกับคุณป้าอีทเดี๋ยวเราพักกันไว้ก่อน
ครับผม
อา